หน้าที่ 89 นะครับของหนังสือ Say Hello 6 นะครับ ซึ่งเป็นวิชาภาษาอังกฤษสำหรับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นั่นก็คือคำสั่งที่ 2 บอกว่า learn listen and read นะครับ ก็คือให้ฟังแล้วก็อ่านนะครับ ฟังแล้วก็อ่าน ทีนี้ก็คือมาเข้าในรายละเอียดของ ประวัติของบุคคลสำคัญที่กล่าวไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มาฟังเสียงต้นฉบับกันก่อนครับ
CD Script 45 for Students Book. Activity 2. Listen and read.
His Majesty King Bhumibol Adulyadej of Thailand was born in Cambridge, Massachusetts, USA on Monday, December the 5th, 1927. His coronation was on May the 5th, 1950. He is currently the longest reigning monarch in the world. He initiated more than 4,000 projects to greatly benefit the country and Thai people.
Queen Elizabeth II is the Queen of the United Kingdom and the other Commonwealth realms. Queen Elizabeth became Queen of the United Kingdom in February 1952. She is currently the third longest reigning British monarch. Her coronation took place on June 2, 1953. Abraham Lincoln was born on February the 12th, 1809. He was self-educated, studying every book he could borrow. He once walked 20 miles just to borrow one book. On November the 6th, 1860, he was elected the 16th President of the United States. 5 years later, on April the 14th, 1865, Lincoln was killed by John Wilkes Booth.
โอเคครับ จบคลิปต้นฉบับไปแล้วนะครับ ทีนี้คุณครูอภินันท์จะมาแปลให้นะครับ เดี๋ยวทำภาพให้ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับนะจะได้เห็นชัดเจน นั่นก็คือความเป็นมาหรือว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับนะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นั่นก็คือภาษาอังกฤษเขียนว่านะครับ the late King ภูมิพลอดุลยเดช late นะครับในที่นี้แปลว่า ล่าสุดนะครับนะแปลว่าล่าสุด พระมหากษัตริย์องค์ล่าสุดนะครับคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั้นนะครับ was born นะครับ ทรงเสด็จพระราชสมภพนะครับในเมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์นะครับประเทศสหรัฐอเมริกา เสด็จพระราชสมภพเมื่อนะครับวันจันทร์นะครับที่ 5 ธันวาคม นะครับซึ่งพระสงฆ์นิกรชาวไทยก็ทราบดีนะครับก็คือเป็นวันพ่อนั่นเองนะครับวันที่ 5 ธันวาคม เมื่อปี 1927 เทียบเป็นพุทธศักราชก็ 2470 นะครับ His coronation นะครับ coronation แปลว่า เสด็จครองราชย์นะครับนะ ทรงครองราชย์นะครับ หรือว่าวันฉัตรมงคลนั่นเองนะครับ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ 1950 หรือปี 2493 นั่นเองนะครับ He is currently นะครับ currently the longest reigning monarch in the world. Currently นะครับแปลว่าในตอนนี้นะครับ คล้ายๆกับคำว่า now นะครับนะตอนนี้ที่หนังสือนี้เขียนขึ้นมานะครับ นะในปีที่หนังสือนี้เขียนขึ้นมา พระองค์นะครับทรงเป็นพระมหากษัตริย์นะครับที่ทรงครองราชย์นายาวนานที่สุดในโลกนะครับ longest แปลว่านานที่สุดนะครับ the longest แปลว่านานที่สุด reigning monarch นะครับ reigning monarch แปลว่าทรงครองราชสมบัตินะครับนะทรงครองราชนะทรงครองราชว่างั้นเถอะนะครับทรงครองราช Monarch ก็คือพระราชวงศ์หรือพระมหากษัตริย์นะครับ reigning แปลว่าบัลลังก์นะลูกนะ ก็เลยทั้งหมดเนี่ยทั้ง reigning monarch แปลว่าทรงครองราชย์นะครับนะแปลเป็นภาษาไทย ยาวนานที่สุด in the world ในโลกนะครับ He นะครับพระองค์นะครับ initiated นะครับแปลว่าเริ่มนะครับริเริ่ม พระองค์ทรงริเริ่ม more than 4,000 project project และโครงการนะครับ เริ่มโครงการมากกว่า 4,000 โครงการ เป็นโครงการเช่นไรครับ greatly benefit greatly benefit benefit แปลว่าประโยชน์นะครับ greatly อย่างใหญ่หลวงนะครับ นะคุณครูก็เลยแปลว่าประโยชน์อันยิ่งใหญ่นะครับ greatly แปลว่าอย่างใหญ่หลวง benefit แปลว่าประโยชน์ โครงการนั้นนะครับล้วนแต่เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่หรืออันใหญ่หลวงต่อ country นะครับต่อประเทศชาติ and Thai people และต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับ นี่คือคุณครูแปลให้นะครับนะเอาทีนี้มา ดูสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2นะครับ Queen Elizabeth the Second นะครับ เวลาอ่านตรงนี้อ่านว่า the Second นะครับ is the Queen of United Kingdom of the other and นะครับ and the other Commonwealth realms. Is the Queen ก็แปลว่าทรงเป็นพระราชินีนะครับ of the United Kingdom United Kingdom ในที่นี้นะครับ เขาเรียกภาษาไทยนะครับ แปลว่าสหราชอาณาจักรนะครับ United แปลว่ารวมนะครับ Kingdom แปลว่าสหราชอาณาจักรนะครับนะ Kingdom เนี่ยแปลว่าสหราชอาณาจักร And the other นะครับ the other แปลว่าอื่นๆนะครับ the other Commonwealth แปลว่า จักรภพนะครับนะเครือจักรภพ Commonwealth แปลว่าเครือจักรภพ Realms แปลว่าอาณาจักรนะครับ Realms แปลว่าอาณาจักร เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทรงเป็นพระราชินีแห่งสหราชอาณาจักร และก็ราชอาณาจักรเครือจักรภพอื่นๆ นั่นก็หมายความว่าถ้านักเรียนเข้าไปดูใน Google นะครับนะ สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2เนี่ย ประเทศที่เป็นราชอาณาจักรและก็เครือจักรภพนี่ไม่ใช่เป็นประเทศอังกฤษอย่างเดียวนะลูกนะ อันนี้ถ้านักเรียนเข้าไปดูใน Google นะครับ เข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะลูกนะ ก็ไม่ใช่แต่ประเทศอังกฤษอย่างเดียวนะครับ รวมหลายๆประเทศนะครับ ที่เป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษ และตอนนี้ที่พระสมเด็จพระราชินียังทรง เป็นผู้นำนะครับ หลายๆประเทศนะลูกนะลองเข้าไปดูใน Google อีกทีหนึ่งนะครับ คุณครูเข้าไปดูแล้วมีมากมายนะครับ หลายสิบประเทศ เขาก็เลยเรียกว่า Commonwealth Realms นะครับ ก็คือ อาณาจักรในเครือจักรภพนะครับนะ อาณาจักรในเครือจักรภพอื่นๆ โอเคนะ นี่ลูกต้องไปศึกษาประวัติศาสตร์อีกทีนะครับ เดี๋ยวคุณครูเข้ามาอ่าน คอมเมนต์ก่อนนะครับนะที่ทักทายเข้ามาก็คือคุณทีคทัศน์เปาะทองนะครับ บอกว่าสวัสดีครับ สบายดีไหมครับ ขอบคุณนะครับ ผมสบายดีครับผมครับครูอภินันท์ยังสบายดีอยู่ครับ เมื่อวานไปฉีด วัคซีนนะครับ เข็มที่2แอสตราเซเนกานะครับ หลังจากที่ฉีดเข็มแรกซิโนแวคไป ก็รู้สึกปวดแขนนิดหน่อยนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับ สบายดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ถามไถ่กันมา โอเคครับ ไปต่อครับ Queen Elizabeth became นะครับ Queen of the United Kingdom in February 1952 การอ่านคริสตศักราชนะครับ ให้อ่าน 2 ตัวนะครับ คือให้อ่าน 1952 นะครับ อ่านอย่างนี้ ไม่ได้อ่านว่า 1952 นะครับนะนักเรียนจำไว้นะครับ เมื่อกี้ฟังจากเสียงต้นฉบับ นะครับ หรือ รีไวล์เทปไปฟังดูอีกทีก็ได้นะครับ เขาจะอ่านทีละ2ตัว สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธนะครับ became แปลง่ายๆเป็นภาษาไทยแปลว่ากลายเป็นนะครับ แต่คุณครูแปลให้มันสวยหน่อยก็คือสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธทรงเป็นนะครับนะ พระราชินีของสหราชอาณาจักรในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปี 1952 ก็คือในปี 2495 นะครับ She is currently นะครับ เมื่อกี้แปลมาแล้วนะครับแปลว่าในตอนนี้คือในตอนที่หนังสือนี้พิมพ์ขึ้นมานะครับ เป็น the third longest reigning British monarch นะครับ คล้ายๆกับคำศัพท์ใน เนื้อเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ นั่นก็คือ currently ในตอนนี้นะครับ ทรงเป็นพระราชินีนะครับ monarch แปลว่าพระราชวงศ์หรือพระมหากษัตริย์นะครับ แห่ง British ก็คือแห่งเครือราชอาณาจักรนะครับ เขาเรียก British reigning the longest reigning ก็คือทรงครองบัลลังก์นะครับ ทรงครองราชย์นั่นเองนะครับ ครองราชย์เป็นลำดับที่ ยาวนานเป็นลำดับที่ 3 นะครับนะ the third longest นะครับ ยาวนานเป็นพระองค์ที่ 3 นะครับ Her coronation coronation ก็แปลว่า ทรงครองราชย์นะครับนะ ทรงครองราชย์ took place took place เป็นช่องสองนะครับ นั่นก็คือเป็น phrasal verb นะครับ แปลว่าเกิดขึ้น นะครับ นะคุณครูก็เลยแปลว่าทรงครองราชย์เมื่อวันที่ไปเลยนะครับ ไม่ได้แปลใส่เข้าไปว่าทรงได้เกิดขึ้น นะครับ Coronation ก็คือการขึ้นเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระองค์ ได้ถูกจัดขึ้นหรือว่าได้เกิดขึ้นนะครับนะ เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 1953 นะครับ หลังจาก นักเรียนดูตรงนี้นะครับ เข้าไปดูใน Google นะครับ นั่นก็คือนะครับ คล้ายๆกับเมืองไทยนั่นแหละครับนะทรงเป็นพระกษัตริย์ก่อนนะครับนะในปี 1952 แล้วก็ต้องมี ประเพณีนะครับ บรมราชาภิเษกหรือว่าประเพณี วันฉัตรมงคลนะครับนะก็คือนี่แหละครับ หลังจากนั้นถัดมา 1 ปี เป็นวันที่ 2 เดือนมิถุนาก็ได้จัดประเพณีฉัตรมงคลนะครับ ก็คือ coronation นะครับ นักเรียนเข้าใจตามนี้นะ โอเคครับ จบเลยนะครับ คุณครูก็พูดไม่ค่อยถูกนะครับนะเกี่ยวกับราชาศัพท์ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะมาเริ่มประธานาธิบดีดีกว่า ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นนะครับ เป็นประธานาธิบดีที่เกิดนะครับในเดือนวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ 1809 หรือพศ โน่นนะครับ 2,300 กว่าปีมา2,300 นะครับ ก็คือ 200 กว่าปีมาแล้วนะครับ นี่ 2,500 แล้วนะครับ He was self-educated นะครับ self-educated แปลว่าทรงศึกษาเอาไม่ใช่ทรงนะครับโทษทีนะท่านประธานาธิบดีก็เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ไม่ต้องใช้ราชาศัพท์ ก็คือได้เรียนนะครับ ได้ศึกษาเรียนหนังสือด้วยตัวเองนะครับนะ เรียนหนังสือด้วยตัวเองนะครับ ก็นั่นก็หมายความว่าไม่ได้เข้าโรงเรียนนะ Studying every book he could borrow นั่นก็คือเป็นคนรักในการเรียนแล้วก็อ่านหนังสือทุกเล่มที่ตัวเองสามารถยืมมาได้นะครับ borrow แปลว่ายืมนะครับ ยืมมาจากหอสมุดยืมมาจากไหนก็แล้วแต่นะครับ หรือแม้กระทั่งกระดาษห่อขนมนะครับ คนที่ รักในการเรียนก็จะอ่านหมดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้น เขากล่าวกันว่านะครับ he once นะครับ once ในที่นี้แปลว่าในกาลครั้งหนึ่งนะครับนะ ในครั้งหนึ่งนั้น นะครับ he ในที่นี้คือท่านประธานาธิบดีนะครับ ท่านได้เดินนะครับ เป็นระยะทางถึง 20 ไมล์ just แปลว่าเพียงนะครับ just to เพียงเพื่อนะครับ เดินเพียงเพื่อไปยืมนะครับ หนังสือแค่หนึ่งเล่มเท่านั้น one book นะครับ นะเดิน 20 ไมล์เลยนะครับ เพื่อไปยืมหนังสือแค่หนึ่งเล่มมาอ่านนะครับ นั่นคือ บุคคลที่มีจุดเด่นนะครับเขาเรียกว่ามีจุดเด่น จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ ถึงได้กลายมาเป็นท่านประธานาธิบดีนะครับ เพราะเราเด็กนักเรียนเดี๋ยวนี้ออกไปปากซอยนะครับ 50 เมตร ก็ใช้มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับนะ เดินไม่เป็นแล้วคนสมัยนี้ ไม่ได้ว่าผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ ว่าคุณครูเองด้วยนะครับ <laughs> แต่คนที่เขาฉายแววนะครับ เป็นผู้นำเนี่ยเขาเดินถึง 20 ไมล์นะครับนะในการไปยืมหนังสือหนึ่งเล่มมาอ่าน เพราะสมัยก่อนมันก็ลำบากนะครับนะหนทางเพราะ200 ปีมาแล้วนะครับนะ โอเค ไม่วิจารณ์ออกนอกเรื่องนานๆออกนอกเรื่องทีนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ On November นะครับ ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 1 ปี 1 ปีว่า ในปี 1860 ก็คือในปี 2403 นะครับ ท่านประธานาธิบดีก็ได้ถูกรับเลือกตั้งนะครับ was elected เป็น passive voice นะครับนะ นักเรียนอย่าลืมนะ หลักไวยากรณ์ที่คุณครูเคยสอนต่อเนื่องมานะครับ เพราะบอกแล้วว่าคุณครูเป็นนั้นจะแปลให้ทุกคำศัพท์ จับมาเขียนให้เป็นประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ นั่นก็คือเมื่อประธานตามด้วย verb to be และตามด้วยกริยาช่อง 3 นะครับ เป็น passive voice ทันที เดี๋ยวรู้สึกว่าขีดมันจะหนาไปหน่อยนะครับทำให้เล็กนิดหนึ่ง นะครับ ถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์แปลว่านะครับ เขาถูก คัดเลือกนะครับ หรือว่าถูกเลือกตั้งนะครับนะ elected ถูกเลือกตั้งนะครับ ให้เป็นประธานาธิบดีคนที่ 16 นะครับ ของประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 6 เดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี 2004 2403 นะครับ 5 years later นะครับขอก็สรุปสั้นๆว่าหลังจากท่านเป็นประธานาธิบดีมา 5 ปีนะครับ หลังจากนั้น 5 ปีนะครับ ตรงกับวันที่ 14 เมษายนนะครับ วันสงกรานต์นะครับ ในปี 2408 นะครับ 1865 ท่านประธานาธิบดีลินคอล์นนะครับ ก็เป็น passive voice อีกแล้วนะครับ was killed แปลตรงๆก็แปลว่าถูกฆ่านะครับ แต่แปลให้สวยหน่อยก็คือถูกลอบสังหารนะครับ โดยนะครับนายจอห์นเวลบูธนะครับ นี่คือประวัติบุคคลสำคัญอย่างย่อๆสั้นๆนะครับนะสามท่านต่อไปก็จะมีอีกนะครับนะเพราะว่ายังกล่าวไว้เช่น นีลอาร์มสตรองนะครับ ก็เจอกันในหน้าที่ 90 นะครับ ประวัตินีลอาร์มสตรอง โอเคครับลูกนี่คือการแปลนะครับนะ แต่คุณครูคิดว่าสำหรับนักเรียนชั้นป.6 เนี่ยนะ ถ้าคนที่ไม่รักภาษาอังกฤษนะครับนะ คุณครูเลยอยากจะเชิญชวนนะลูกนะ เข้ามาเรียนกับครูอภินันท์แล้วขอให้ตั้งใจนะลูกนะ คุณครูจะสอนให้อย่างนี้นะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับ จับมาเขียนให้เป็นประโยคโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ ถ้าลูกยังไม่รักภาษาอังกฤษเริ่มเปลี่ยนใจรักเสียนะครับนะ เพราะว่าลูกต้องเรียนภาษาอังกฤษตลอดชีวิตนะครับนะ เป็นวิชาที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนไปเรื่อยๆนะครับ ฟังดูนะครับ ช่อง krunan Channel นะครับนะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เป็นเสี้ยวหนึ่งของการศึกษาของลูกๆนะครับนะถ้าลูกๆเข้ามาดูแล้วก็ถือว่าคุณครูได้มีส่วนช่วยเพียงเสี้ยวหนึ่งในการศึกษาภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็นะครับบอกต่อนะครับนะบอกต่อให้เข้ามาดูกันมากดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ โอเคครับ ไปต่อกันหน้าที่ 90 ต่อ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.